ผ่านการจัดงาน มันก็มีสิ่งกระทบนั่นแหละ คนมาคนบ่มาก็ <coughs> พิจารณาเบิ่งว่าเป็นธรรมทั้งหมด <coughs> เคยมาบ่เคยมา คนก็ว่าคือบ่มา ญาติธรรมผู้นั้นผู้นี้ มันเฮ็ดให้เฮาคิดได้เด้ มันว่า <laughs> ว่าครูบาอาจารย์แล้วก็เอิ้นละ เพื่อมาบ่มาก็ธรรมดา มาหลายๆก็ดีใจ มันก็เป็นสื่อกระตุ้นให้หลงได้ มันบ่มีเพิ่มมาก็คือบ่มาเนาะ ทุกข์ใจได้อีก <laughs> มันมีประโยชน์ในการศึกษาอยู่ จัดงานอิหยังขึ้นมา วันเกิด เพื่อนน้อมาอวยพรแน่ เพื่อนน้อบ่มาแน่ ผู้มาก็เขาดี ผู้บ่มาเขาบ่ดีนะ โลกเขาสิมองนั่นนะ ได้ประโยชน์ทั้งหมดล่ะ ทั้งการที่สิกระตุ้นให้เฮาดีใจหรือบ่ดีใจนะ แต่คนที่มีกิเลสนั่นแหละก็ต้องว่า ต้องหาอาศัยสื่อกระตุ้นให้ดีใจเป็นธรรมดาละ มันจึงจะมาเอะได้เนาะ <laughs> มาวัด บ่มีแนวดีมันบ่จะมานะ ต้องแนวเสพที่มันเป็นสุข ที่พอใจ ชาวบ้านเขาก็ว่าอยู่ว่า บ่เบาะ บ่เบาะข้าวหั้นนะ <laughs> นี่แหละ บางหน่วยงานนี่บอกเขาก็ต้องมีหน่วยประชาสัมพันธ์หั้นนะ วัดเฮาก็บ่มีหน่วยประชาสัมพันธ์ <laughs> เฮาก็เป็นผู้ก็บ่ค่อยเว้าหั้นนะ มีแต่ว่าหยุด มื้ออื่นหยุด บ่ได้มา ไม่ได้บอกว่าเป็นวันเกิด โยมก็บ่ฮู้หั้นแหละ มีหน่วยประชาสัมพันธ์เด้ ที่จริงมันต้องมีในวัดเนาะ มีแม่ออกประชาสัมพันธ์ มีอุบาสกประชาสัมพันธ์แทนหั้นนะ <coughs> ทำหน้าที่บอกบุญหั้นนะ ซื่อๆ อยู่เพิ่นก็ซื่อๆ เด้ เฮาซื่อๆ ครูบาก็ซื่อๆ พระอุบาสกก็ซื่อๆ <laughs> ชีแม่พราหมณ์ก็ซื่อๆ ก็บ่ฮู้ บ่มีความเข้าใจกันก็บ่กล้ามาแหละ คือแม่ชีบ่มาเนี่ยก็ลังเลสงสัยนั่นแหละ บางเทื่อมันก็แม่นอยู่ดอก บางเทื่อเขาก็บ่มั่นใจ มารบกวนเนี่ยล่ะ บ่ได้เว้าครึ่งๆ กลางๆ หั้นนะ คือเฮาเว้า บ่ได้เฮ็ด บ่จะเฮ็ดเลย ก็บ่มั่นใจก็เลยบ่จะมา มันก็ เอ้า ก็ถือว่าเป็นธรรมะไปหั้นล่ะ นี่แหละ มันก็ได้พิจารณาคู่อย่างนั่นล่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้น มันก็จะมาศึกษาเรียนรู้ไป คือเฮาเรียนรู้ธรรมะหั่นล่ะ เฮาก็ธรรมดาหมดละ ผ่านมาผ่านไป อยู่กับเจ้าของได้มันก็นี่แหละ มีกำลังของธรรมแล้วก็มันก็ไม่ได้กังวลนำผู้อื่นน่ะนะ ถ้าเข้มแข็งด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ต้องรอให้ใครมาดูแลนั่นแหละ <laughs> เห็นบ่ คือร่างกายเฮาแข็งแรง เฮาก็บ่ได้อาศัยหมอมาดูแลแม่นบ่ เราต้องอาศัยยา จิตใจคือกันล่ะ มันแข็งแรงมันก็สิทุกข์กับผู้ใดแม่นบ่ เข้มแข็งแหละ บ่ต้องมาเบิ่งมาแยงมาชมข้อยดอก ข้อยมีความสุขได้ด้วยเจ้าของนะ <laughs> บ่ต้องมีผัวมีเมีย เห็นบ่ อันนี้ได้แม่นจิตใจเข้มแข็ง ใจที่หาเหยื่อหาคู่หาอิหยังมา เพื่อที่เฮาสิมีความสุขนี่อ่อนแอ อ่อนแอในทางธรรม บ่เข้มแข็งด้วยตัวเจ้าของได้ มันต้องเข้มแข็งด้วยลำแข้งของเจ้าของอะนะ เนี่ยคำเว้านี่ก็ดีคือกันเด้ อาศัยลำแข้งเจ้าของ <laughs> ลำแข้งเจ้าของอยู่ได้ แข็งแรงอะนะ ลำแข้งแข็งแรง มันก็ยืนหยัดได้ด้วยเจ้าของ ธรรมะมันดีอันนี้แหละ มันจิตใจมันบ่ได้เรียกร้องให้ผู้อื่นมาสนองตัณหา เฮ็ดไปว่ามันมีประโยชน์ก็เฮ็ดไป คือครูบาอาจารย์พาเฮ็ด กิจกรรมวัดเนาะ มันต้องมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมให้เกิดปัญญานะ ความรู้ แม่นส่งเสริมให้ลุ่มหลงกัน เรี่ยไรบริจาคอิหยังซ้ำทำแล้วก็บ่ได้ประโยชน์อิหยังดอก โอ้ย เรี่ยไรจ้างรถแห่ เรี่ยไรจ้างหมอลำ บุญมา เอาบุญมาอ้างอะนะ <coughs> แต่ว่านั่นแหละความเห็นทางโลกเขาก็ สื่อทางโลกมันหลายเนาะ หลายปะหั่นล่ะ พระนี่มีปะเดียวเว้า <laughs> บางเทื่อก็มาฟังพระเว้าอยู่ แต่ว่าออกไปก็ไปฟังผู้นั้นผู้นี้เว้ากันนะ สื่อทั้งความเห็นเจ้าของก็บ่มั่นคง มันก็เห็นไปในทางโลกคือว่า แม่นบ่ มันก็สู้กันอยู่แหละ มุมมองทางโลกกับมุมมองทางธรรม ซึ่งมุมมองทางโลกเขาก็นั่นแหละ หลงกันมา เห็นบ่ <coughs> มันก็ยึดถือกันมาในกิเลสตัณหากันมาอยู่แล้ว มีความเห็นที่เสพกันอยู่ นี่มันมาสู้กับทางธรรม มันก็ต้องอันนี้แหละ อาศัยอดทนเลย ทางกิเลสมันง่าย มันเฮ็ดตามใจเจ้าของ เห็นแก่ตัวนะ ทางธรรมมันต้องฝืนได้ ฝืน คือมาบวชนี่ก็มาฝืนได้ มาฝืนอดทนได้ มันฝืนมีทนไม่ได้ มันก็นั่นแหละ อย่าสิกนั่นแหละ บ่เห็นประโยชน์ คือบางคนเป็นเศรษฐีเนาะ สมัยพุทธกาลก็เยอะแยะ ลูกชายเศรษฐีมาบวชเนี่ย เขาอยู่ในราชวังก็มี กษัตริย์ทั้งนั้นแหละ เห็นบ่ กษัตริย์หกกษัตริย์อันนี้ ที่บวชตามพุทธเจ้านะ อานนท์ก็เป็นลูกชายกษัตริย์ อนุรุทธะ เทวทัต อุบาลีนี่ อุบาลีเท่านั้นแหละเป็นคนรับใช้เนาะ หกคน คือบวชก็มาอยู่ในป่าแม่นบ่ บางเทื่อแม่ก็อนุญาตให้บวชแล้วล่ะ คืออนุรุทธะนี่แม่ก็ว่าอยู่ราชวังนี่ โอ้ย อยากกินหยังก็กิน นี่ก็บ่เคยลูกบวชแล้วเนาะ ลูกชาย อยู่เหอะ อยู่ราชวังก็สบาย ไปบวชบัดมันสิกินแนวใดแม่นบ่ ลูกก็บ่ยอม ลูกก็จะบวช มันก็คิดว่า เออ ลูกบวชแล้ว อยู่ไม่ได้ก็สึกเองดอกนะ <laughs> วันนี้เป็นลูกชายก็ศึกษาธรรมะเนาะ เข้าใจแล้ว โอ้ย ทางนี้แหละมันสบาย เห็นบ่ ลูกชายกษัตริย์ เขาเห็นว่าการบวชได้สบาย เนี่ย ลูกชายชาวนาบัดเห็นการบวชลำบาก เห็นบ่ มุมมองแนวใด <laughs> บวชบ่ได้กูยากลำบาก สึกดีกว่า ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสบายกว่า เพราะว่าเขาอยู่ราชวังเขายังสบายกว่า เขาคือมาบวช คิดในแง่มุมนี้แม่นบ่ เขามองแนวใด นั่นน่ะปัญญาเนาะ มุมมองต่างกัน ความเข้าใจในพุทธศาสนาก็คือกัน ต่างกัน พระก็พาเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ มีแต่เรื่องของการเสพทั้งนั้น เห็นชาวบ้านลุ่มหลงไป ผู้มีปัญญาก็ เรื่องของบุญ เรื่องของธรรมะ มันเป็นเรื่องความสงบทางจิตใจ บ่แม่นเรื่องที่ว่าสิต้องมาเสพมาหลงในรูปเสียงกลิ่นรสกัน หลงคำเยินยอ หลงคำนินทา ปฏิบัติธรรมก็ต้องมีแต่คนสรรเสริญ อย่ามีคนมาด่าเด้อ บ่มีแม่น ฝึกใจเจ้าของให้เข้าใจโลก เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจกิเลส นี่แม่นเรื่องสิเข้าใจง่ายๆ บุญ คนทำบุญน่ะหลาย เห็นบ่ บุญทานน่ะหลาย ทานบารมี คือพระเวสสันดรนั่นแหละเนี่ย ช่วงนี้ก็บุญพระเวส คนทำบุญน่ะหลาย คนที่ว่าบุญมันหลายกว่าการทำทานน่ะนะ ทานบารมีเนาะ อาศัยพระชาติของพระเวสสันดรนี่เป็นเรื่องของการให้ทาน เน้นแต่การให้ทานน่ะนะ <laughs> แต่ว่าทานมันไม่ได้มีแค่วัตถุทานแค่นั้น มีทั้งการขวนขวายช่วยเหลือ เป็นเรื่องของจิตใจนั่นแหละ สิว่าก็ได้ จิตใจที่ดีอะนะ จิตใจที่คิดให้สละ ก็เอิ้นว่าทาน จิตใจที่ประกอบด้วยการบ่ฆ่าสัตว์ เบียดเบียนสัตว์ บ่ลักทรัพย์ขโมย ก็เป็นทานทั้งหมด มันมีประกอบด้วยปัญญา ตรงนี้มันสิเกิดความเข้าใจนั่นแหละ ในเรื่องของทานนะ ทานบารมี เข้าใจพระเวสสันดร วิธีให้ทานนั่นแหละ เอาเหตุปัจจัยเพิ่นมาพิจารณา เพิ่นให้ทาน มุ่งไปสู่หยัง เฮาก็คือแต่ว่ารวยเนาะ การให้ทานมันสิเฮ็ดให้เฮารวยหั้นนะ <laughs> ว่าพระเวสสันดรถวายทานเนี่ย โอ้ย คันสิว่าไปก็บ่มีไผรวยเท่าพระพุทธเจ้าดอก ให้ทานเสียสละมา บารมีเต็มหั้นนะ จั่งสิว่าพระสีวลีก็ มันก็แค่ยกตัวอย่างขึ้นมา นี่ก็พระพุทธเจ้าน่ะ โอ้ย บ่มีไผท่อดอก ในเรื่องของการให้ทาน ในเรื่องของทุกอย่างนั่นล่ะ บารมี 30 ทัศ บารมี 10 ทัศนี่แหละ เต็มเปี่ยม ด้วยศีล ด้วยการภาวปัญญา ด้วยความอดทนขันติ ด้วยอาการอธิษฐาน แม่นบ่ ด้วยความเมตตา ที่ว่าบารมี 10 ทัศนั่นแหละ นั่นแหละต้องเต็ม ต้องอาศัยการสร้างบารมีมา ทานก็เต็ม เห็นบ่ ทาน แต่ว่าคนเพิ่นเน้นแต่ทาน ว่าบุญอื่นเพิ่นบ่เน้นเนาะ <laughs> บุญเตมีใบไปนะ คือบ่มี คือมีแต่บุญพระเวส <laughs> บุญจันทกุมาร หรือบุญพระเวส พระอิหยัง สุวรรณสารนี่ก็แม่นบ่ นี่ก็อยู่ในเรื่องบารมีหั่นล่ะ เห็นบ่ สุวรรณสารก็ความเมตตาแม่นบ่ พ่อแม่ตาบอดก็เจ้าของก็เลี้ยงพ่อแม่เด้ พระโพธิสัตว์กับพระพุทธเจ้านี่ล่ะ เกี่ยวกับความเมตตา ก็เป็นบุญ คือบ่มีการจัดอิหยัง มีเน้นแต่พระเวส เน้นแต่การให้ทานน่ะนะ นี่แหละมันก็การศึกษาเนาะ มันเคยมา เคยมา ถือกันมานะ อาศัยการกระตุ้นให้คนทำบุญเป็นที่ตั้ง เฮาก็เลยเชื่อถือกันมา ชื่อ ในชื่อของธรรมะดับทุกข์บ่ค่อยได้ยินกัน ได้ยินแต่ชื่อของให้ทาน อีหยังมันเป็นบุญเป็นบาป คือเฮาเว้าหั่นล่ะ บางเทื่อก็มีเข้าใจ ประดับประดา ตกแต่งสวยงาม มันก็เลยคิดว่ามันเป็นบุญ หรือว่าจ้างรถแห่ก็ว่าเฮ็ดให้คนสนุกสนานก็ว่าเป็นบุญ ให้คนมาทำบุญได้มีความสุขนะ <laughs> ไอ้เรื่องการร้องเพลงร้องรำนี่ มีเห็นบ่ นายหนึ่งก็ไปถามพุทธเจ้าหั่นเด้ ว่ามันเป็นเรื่องบุญอยู่บ่ ผมร้องเพลงให้คนม่วนนี่ มันเป็นบุญอยู่บ่ เฮ็ดให้คนมีความสุขหั้นนะ พอใจเวลาร้องรำ แม่นบุญอยู่บ่ พุทธเจ้าก็บ่จะตอบหั้นนะ จนถามแล้วถามอีกสามเทื่อ มันก็เลยบ่ พระพุทธเจ้าก็เลยว่า มันบ่แม่นบุญ การร้องการรำการแสดง เฮ็ดให้คนลุ่มหลงให้คนเกิดกิเลส มันสิเป็นบุญแนวใดมันบ่แม่นการละกิเลส การให้ทานนี่คือการละกิเลสนั่นแหละเป็นบุญ การเบิ่ง มหรสพ ร้องรำทำเพลงนี่ มันบ่แม่นบุญนะเนาะมันแฮ่งเพิ่มกิเลสแม่นบ่เพิ่มกิเลสมันเลยแม่นบุญบ่ มาวัดนี่มาละกิเลสแม่นบ่มาทำจิตใจให้เย็นสบายโลภโกรธหลงมันบ่ทุกข์มันจั่งบ่ทุกข์เห็นบ่มันสงบ แม่นมาเพิ่มความโกรธเพิ่มความ ฮักเพิ่มความซัง ซังผู้นั้นฮักผู้นี้ หม้องนี้เฮ็ดให้เฮาซังเฮาบ่อยู่หม้องนั้นเฮ็ดให้เฮา ฮักเฮาจั่งไป ฮักซังอยู่ในใจเจ้าของหั้นสิ่งปรากฏเขาก็แค่รูปเสียงกลิ่นรสปรากฏ นี่เห็นบ่บ่ได้ศึกษา มันก็เลย โทษแต่ข้างนอกโทษรูป ขี้ร้ายเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์ โทษรูปงามเฮ็ดให้เฮาสุขก็โทษคือกันเด้เฮาเสพหั่นล่ะโทษก็ได้ หลงนั่นล่ะเจ้าของหลงนั่นล่ะ ไม่ได้โทษใจเจ้าของที่เห็นผิดที่โง่อะนะเห็นบ่ โง่ในสิ่งปรากฏเนี่ยหลวงพ่อเทศน์คู่มื้อหาเรื่องกับสิ่งปรากฏ รูปปรากฏเสียงปรากฏ เฮ็ดให้เจ้าของเป็นทุกข์ เพราะบ่มีปัญญาในใจอย่างเจ้าของนั่นแหละนี่แหละเอาความโง่ออกเพิ่นก็ยังว่าอยู่เด้ จำเป็นต้องธุดงค์ สิ่งปรากฏมันมีกระทบอยู่นี่ในวัดในวากระทบผู้นั้นผู้นี้นี่นั่นแหละธุดงค์เห็นอยู่ว่าทุกข์ในใจเจ้าของ นี่หาเรื่องเห็นบ่ นี่มันก็มามีสติเบิ่งใจนี่แหละเอาความโง่ตรงนี้แหละออกความเป็นเรานี่แหละคือความ หลง ความเป็นเราขึ้นมานี่แหละคือมีความโง่ขึ้นมา ถ้าอยากมีความฉลาดก็เอาความเป็นเฮาออกเอาความโง่ออกว่าตัวเฮามันบ่มีอยู่จริงเนี่ย มันบ่มีอยู่จริงแนวใดอ้าวก็ฟังคู่มื้ออยู่นี่เด้ กายใจบ่แม่นเฮา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบ่แม่นเฮาพิจารณาไปแล้วบัดนี้ ก็สิเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆแหละรู้จักฟังธรรมะน้อมธรรมะ ย้ำ จิตย้ำใจเจ้าของนี่มีมุมมองในธรรม บ่ค่อยย้ำเห็นบ่ย้ำเท่านี้ก็ยังมีเข้า ไม่ได้เข้าจิตเข้าใจไม่ได้เข้าฮอดกระดูกดำ <laughs> เพราะกิเลสเราฝังอยู่ในจิตในใจมาจากภพจากชาติแล้ว กิเลสบัด ไม่ได้เอามันออกนะเอาธรรมะเข้าไปบัดไม่เอา ขนาดครูบาอาจารย์ย้ำตอกย้ำนะย้ำให้เพ่งธรรมให้เพ่งธรรม ให้อย่ามีเรา อย่ามีเรากับสิ่งปรากฏ อันนี้แหละเบ้อเพ่งธรรม เขามาเว้าแนวนั้นแนวนี้ไม่ดี มันตัวเรา ตัวเราโผล่ อันนี้แหละกิเลสมันโผล่ อันนี้แหละบ่เพ่งธรรม เพ่งธรรมไม่มีเราอะเด้ นี่แหละ มีเข้าใจคือว่าหั่นละ มันก็ภาวนาบ่ได้ คือหลวงพ่อเพิ่นว่า จะมีแต่ตัวตนไปเฮ็ด มีตัวตนไปปฏิบัติ มีตัวตนเป็นพระกรรมฐาน มีตัวตนเป็นแม่ชีกรรมฐาน ว่าเจ้าของปฏิบัติดี ปฏิบัติเก่ง พอเจอสิ่งกระทบหน่อยหนึ่ง บัดตัวกูก็โผล่ขึ้นมาเนี่ย <laughs> มันมีแม่น กูปฏิบัติดีกว่านะ โอ้ ครูบาอาจารย์เพิ่นผ่านมาเห็นอยู่บ่ มันก็มาเล่าว่ามันมีแม่นแหละนะ กิเลสอะนะ นั่งกระดิกขาบ่มีเฮานี่ นอนกระดิกขาบ่มีเฮานี่ภาวนา นั่งหลังควายบ่มีเฮานี่ นี่ภาวนา ไม่แม่นนั่งหลับตา นั่งสมาธิอยู่ป่าอยู่ถ้ำอยู่เขา ฉันมื้อเดียวเฮ็ดเคร่งครัด แต่มันมีตัวตนเฮ็ดเนี่ย มันก็สิไปดูถูกผู้นั้นผู้นี้ เห็นบ่ นั่นแหละตัวกิเลส เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป ไม่มีเราทำเนี่ย มันเป็นแค่กิริยาการเคลื่อนไหวของร่างกายที่ต้องทำหน้าที่ แต่อย่ามีเฮาในทุกกิริยาการเคลื่อนไหว มีสติแนวนั้น ขณะขณะ ไผก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขความทุกข์บ่ได้ดอก มีความเข้าใจในธรรมแล้วก็ได้ มันเห็นความโง่เจ้าของนั่นล่ะ ก็ฝึกละไปแหละบัดนี้ เห็นบ่ เพื่อเราซอยเฮาได้ซะ ก็ใจเจ้าของผู้เดียว พระพุทธเจ้าก็มาบอกแนวทางพิจารณา ครูบาอาจารย์ก็มาบอกแนวทาง คันบ่น้อมใจมาฟังมาพิจารณา แล้วเกิดผลหยัง คือเหตุที่ยังทุกข์ก็ยังโง่อยู่หั่นแหละ เห็นบ่ <laughs> มันผู้ฉลาดเขาก็พยายามตั้งสติกันเนี่ย อยู่กับไสก็สบาย ยืนเดินนั่งนอนอยู่ป่าอยู่เขาก็สบาย มันมีธรรมแล้วก็ได้ มีสติแล้ว มีปัญญาเข้าใจในธรรม คันบ่มีสติปัญญาอยู่ โอ้ย อยู่ในราชวังก็ทุกข์ <laughs> เป็นลูกชายกษัตริย์ผู้มีปัญญาก็จั่งออกบวช คือเฮาเว้าน่ะ เห็นบ่ ผู้บ่มีปัญญาก็ ชาวไร่ชาวนาโง่เขลาก็ทุกข์ต่อไปอยู่หั่นแหละ บ่มีกินก็ทุกข์ ทั้งบ่มีสติปัญญาแฮ่งทุกข์ตื่ม นั่นแหละโอกาสมันอยู่ในใจเฮานั้นที่เข้าใจธรรมะเนี่ย แม้นทรัพย์ภายนอกบ่มีก็บ่เป็นหยัง ให้มันมีทรัพย์ภายในนี่ อริยทรัพย์ ทรัพย์ของพระอริยเจ้านี่ คือศีล สมาธิ ปัญญานี่แหละ เป็นความร่ำรวยที่แท้จริงคือใจที่มันอิ่ม ใจมีมันมีปัญญาแหละ ความร่ำรวย นั่นแหละ ร่ำรวยด้วยธรรมนั่นล่ะ ร่ำรวยด้วยความสุข ความเข้าใจนั่นแหละ แม่นร่ำรวยในวัตถุภายนอก ตายไปก็จบ สิ่งต่างๆ ภายนอก อิ่มอกอิ่มใจในธรรมในบุญแล้วกัน สบายเลย เน้นตรงนี้แหละ ฟังธรรมก็เน้นก่อให้เกิดปัญญาตรงนี้แหละ เฮาบ่ฟังธรรม เฮาสิเข้าใจหยัง เฮ็ดคือเก่ามาแต่ปีแต่ชาติ แม่นบ่ ชาวบ้านเขาจัดงาน ว่าบุญได้ล่ะ แม่นบ่ ไปบอกมันก็ตาสักเสือโลดแล้ว <laughs> นั่นแหละ มันก็เฮาไม่ได้ต่อต้านครูบา เฮาเข้าใจ ครูบาอาจารย์เพิ่นเข้าใจก็เพิ่นก็เฮ็ดไปตามความเห็นของไผของมันนี่เนาะ เห็นว่าถืกก็เฮาก็ถืกนั่นแหละ เพราะว่าความถูกต้องมันก็ถืกของไผของมันแม่นบ่ มันมีสองด้านความถูกต้อง ถูกของมึงกับถูกของกู อันเดียว <laughs> ก็ถูกของใครของมันแหละ มันก็ถืกนั่นแหละ ถูกต้องเขา เขาจะโกรธก็ถูกต้องเขา เขาก็ยังโง่อยู่ เฮาบ่โกรธ เฮาก็ถูกต้องเฮาในทางธรรม ธรรม เฮาก็ปฏิบัติตามธรรมพระพุทธเจ้าเนาะ เฮาบ่จะทุกข์ เฮาบ่จะโง่นี่ คำว่าโง่ของทางธรรมก็หมายถึงการละตัวตน บ่มีตัวตน โง่ในทางโลกก็เพราะว่าบ่มีความรู้แม่นบ่ ในทางนั้นทางนี้ บ่สามารถหาอยู่หากินได้ บ่มีความรู้ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ เนี่ย ความรู้ทางโลก เอาอาศัยว่าหากินหั้นนะ ทำหาชีพ ก็ดีอยู่ดอก ถ้ามีความรู้ก็สามารถทำมาหากินได้ แต่อย่าเอามากดข่มเหงว่าเจ้าของดีเด่นหั้นนะ เนี่ย นี่แหละ บ่มีปัญญาในทางธรรม มาดูถูกกัน คือหลวงพ่อว่าล่ะ บางเทื่อด็อกเตอร์ก็ยังบ่ฮู้ดอกปัญญาในทางธรรม บ่ฮู้ดอกตัวตนนะ บ่ฮู้ดอกขณะขณะนี่บ่แม่นเฮานะ บ่ฮู้เด้ เห็นบ่ มันมีแต่แค่กิริยาเคลื่อนไหว ใจมันปรุงแต่งสิ่งนั้นสิ่งนี้ บ่รู้ว่ามันดับ ดับ มีแต่หลงเพลินไปว่ามีเฮาอีหลี นี่แหละ เรื่องอริยสัจ เรื่องรูปนามขันธ์ห้าเนี่ย ต้องย้ำกันอยู่คู่มื้อ ขนาดย้ำปานนี้มันก็ยังบ่ลงนะ คือเตาะเสานั่นแหละเนาะ เตาะแห้งๆ ดินมันแข็งบัดนี้ มันก็บ่ลงแหละ <laughs> เถือไม้มันปูต่อยจอยได้ เตาะธรรมะเข้าไปในใจคือกัน บ่รับอะนะ ใจมันแข็งกระด้างอะนะ มันหนาด้วยกิเลสเด้ บ่ยอมรับฟังคำเทศน์คำสอน มันก็ดอนคืนแหละ ธรรมะก็ดอน กิเลสมันหนา <laughs> เปรียบเสมือนเอาตอไม้ลงหินแห่นี่แหละ บ่ลง โอ้ มันแข็ง ถ้าดินอ่อน แปลว่าอ่อนน้อมนะ อ่อนน้อมต่อธรรมเนี่ย มันก็ต่อรับฟังครูบาอาจารย์แม่นบ่ เนี่ย เกิดประโยชน์เนี่ย ต่อย้ำ ย้ำ ย้ำเข้าไป จนฝังเข้าไป ว่าจนจำมิดเข้าไป ได้ธรรมเข้าไปแทนกิเลส นี่แหละว่าเจริญในธรรม มั่นคงในธรรม มั่นคงในความดีแหละ นี่แหละมันก็สินำความสุข นำความเห็นมาให้เจ้าของ เป็นประโยชน์ต่อเจ้าของนั่นแหละ ยังย้ำกันคู่มื้อ ชีวิตเป็นของเจ้าของ บ่มี อย่าไปยุ่งกับผู้อื่น บ่เกี่ยวกับผู้อื่น กรรมมันก็นั่นแหละ รับตามเหตุปัจจัยแต่ละคน ก็ศึกษาไปว่ามันเป็นธรรมดา คนเฮาอะ มันกรรมนี้รับมาในนี้ ชาติหน้าอาจสิดี สลับหมุนเวียนกันในนี้แหละ แต่เฮาเข้าใจ เฮาก็สิประพฤติในทางที่ดีที่ถูกต้องนั่นแหละ นี่แหละ เอ้า เว้าให้ฟังส่ำเนาะ น้อยๆ ในนี้แหละ เนาะ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
แม็กไม่ได้มาสวดมนต์นำเลยเนาะ เมื่อวาน <laughs> ถืกขังไว้ ปกติมันก็มาป้วนเปี้ยน สงบของมัน สร้างสีสันได้อยู่ คนเห็นหมาก็ว่าเป็นบุญก็มี สาธุนำหมาก็มีได้ มันสาธุก็ โอ้ สาธุนำมัน มันเกิดบุญได้คือกันได้ล่ะ <laughs> มันเป็นสื่อได้ สื่อให้เกิดบุญก็ได้ โอ้ หมามันสาธุตัวเนาะ มันดีกว่าคนตัว มันยังรู้จักสาธุว่ะ หมาอาจสิเป็นสร้างความรำคาญก็ได้ มาเห่ามาหอน ได้ประโยชน์หมดแหละ รู้จักมองเป็น อีกหน่อย